แสงเทียนสุดท้าย อย่าแต่งหน้าศพตอนเทียนดับ เพราะแสงนั้นอาจไม่ใช่ของคนเป็น
ดาวเป็นหลานสาวของยายมิ่ง ช่างแต่งศพรุ่นเก่าที่อยู่กับวัดนี้มานานเกือบ 30 ปี ตอนเด็กๆ ดาวเคยนั่งดูยายแต่งหน้าให้ศพด้วยความตื่นเต้น ยายจะเปิดตลับแป้ง กลิ่นหอมอ่อนๆลอยคลุ้งไปทั่วศาลา แต่ทุกครั้งก่อนเริ่ม ยายจะจุดเทียนสามเล่ม แล้วพูดประโยคเดิมซ้ำทุกครั้ง “อย่าแต่งตอนเทียนดับนะลูก มันไม่ใช่เวลาของคนเป็น” ดาวตอนนั้นหัวเราะ คิดว่ายายพูดหลอกให้กลัว แต่ยายมิ่งจะเงียบ และมองหน้าเธอด้วยสายตาแปลกๆ เหมือนพูดกับศพมากกว่าคน จนกระทั่งเวลาผ่านไป ยายแก่ลงเรื่อยๆ มือสั่น แต่ยังรับแต่งศพอยู่ทุกงาน ไม่เคยปฏิเสธใคร ชาวบ้านบอกว่า ศพที่ยายแต่งเหมือนคนยังหลับอยู่ แต่มีข้อแม้อย่างเดียว ถ้าเทียนดับกลางคัน ยายจะหยุดทันที แล้วเดินออกจากศาลา ไม่พูดอะไรเลย ดาวไม่เคยเข้าใจว่าทำไม จนวันที่ยายจากไปด้วยโรคหัวใจ ในคืนฝนพรำ คืนวันนั้น วัดเงียบผิดปกติ เสียงฝนหยดใส่หลังคาศาลาเป็นจังหวะเนิบๆ เจ้าหน้าที่วัดเปิดห้องเย็นเก็บศพออกมา วางไว้กลางศาลา ศพของยายมิ่งถูกห่อผ้าขาวแน่น เรียบร้อย แต่ใบหน้าเริ่มซีด จนจำแทบไม่ได้ ญาติๆ หลายคนบอกว่า ยายเคยสั่งไว้เองว่า ถ้ายายตาย ให้ดาวแต่งให้ยายคนเดียว ตอนแรกดาวไม่กล้า แต่พอได้กลิ่นแป้งยายมิ่งที่ยังอยู่ในตลับเก่าๆ เธอรู้ว่าถึงเวลาที่ต้องทำ ดาวถือกล่องเครื่องสำอางของยาย เดินเข้าไปในห้องเย็น ประตูเหล็กเปิดออกพร้อมเสียง แอ๊ด เบาๆ อากาศเย็นเฉียบพุ่งใส่หน้า เหมือนมีมือเย็นๆ มาปะทะ ข้างในห้องมืดสลัว มีเพียงหลอดไฟสีเหลืองซีดๆ ส่องเหนือโต๊ะเหล็ก กลิ่นแป้งของยายยังอยู่ แต่กลิ่นศพเก่า กลิ่นน้ำยาฟอร์มาลีน กลิ่นเหล็กสนิม ผสมกันจนขมคอ มันเป็นกลิ่นที่เธอจำได้ดี แต่คืนนี้มันแรงกว่าทุกครั้ง ดาวค่อยๆ เปิดผ้าคลุมศพออก เห็นใบหน้ายายที่หลับตานิ่ง มีรอยยิ้มบางๆ ยิ้มแบบเดียวกับที่เธอเห็นตอนเด็ก เวลาแต่งศพคนอื่นเสร็จ ข้างศพมีเทียนเล่มหนึ่งวางอยู่บนจานอลูมิเนียมเก่าๆ เป็นเทียนที่ยายใช้ทุกครั้ง ไขเทียนเกาะจนกลายเป็นแท่งหนา เหมือนมันเคยถูกจุดนับร้อยศพมาแล้ว ดาวก้มลงแตะปลายไส้เทียน รู้สึกแปลกๆ ในอก เหมือนยายยังอยู่ตรงนั้น ยายคะ ดาวจะทำให้ยายสวยที่สุดเลยนะ เธอกระซิบเบาๆ แล้วจุดเทียน เปลวไฟสั่นไหวในความเย็นสะท้อนบนผิวโลหะของโต๊ะศพเป็นแสงสีส้ม ไหวๆ เหมือนแสงหายใจ และในวินาทีนั้นเอง ดาวได้กลิ่นแป้งของยายแรงขึ้น แรงจนเหมือนใครเพิ่งเปิดตลับข้างหูเธอ กลิ่นนั้นไม่ใช่กลิ่นหอมเหมือนเดิม แต่มันเป็นกลิ่นหวานปนเน่า กลิ่นของความตายที่ยังอุ่นอยู่ พระลูกวัดที่เล่าเรื่องนี้บอกว่า คืนนั้นเขาเห็นแสงเทียนในห้องเย็นสั่นไหวอยู่นานกว่าชั่วโมง แต่ไม่มีเสียงพูด ไม่มีเสียงเดิน มีเพียงเสียงเหมือนคนเกลี่ยแป้งเบาๆ กับเสียงหายใจ ทั้งที่ในห้องนั้นมีเพียงศพยายมิ่ง กับดาวเท่านั้น
ยายมิ่งเป็นคนเชื่อเรื่องแสงทางสามภพ ทุกครั้งที่รับแต่งศพ ไม่ว่าจะเป็นคนจนหรือคนมีเงิน ยายจะพกเทียนสามเล่มเก่าๆไปด้วยเสมอ เทียนพวกนั้นไม่ใช่เทียนธรรมดา มันถูกหล่อด้วยขี้ผึ้งจากศพแรกที่ยายแต่งเมื่อ 30 ปีก่อน ยายมิ่งบอกว่าศพแรกคือครูของเรา ต้องพกครูไว้ให้คอยนำทาง คนในวัดหลายคนได้กลิ่นเทียนนั้นแล้วจำได้ทันที กลิ่นเหมือนน้ำมันเทียนธรรมดา แต่มีความเย็นแทรกอยู่ในอากาศ เหมือนกลิ่นฝนก่อนพายุ คืนนั้นหลังจากที่ดาวจัดศพยายเรียบร้อย เธอเปิดตลับแป้งของยาย แล้วหยิบเทียนสามเล่มจากกล่องเก่าๆ ที่ติดชื่อ มิ่ง ด้วยลายมือเก่าแก่ เธอจำได้ว่า ยายเคยสอนตำแหน่งวางไว้ชัดเจน เล่มแรกวางเหนือหัวศพ ให้แสงทางโลก เล่มที่สองวางข้างหัวใจ ให้แสงทางวิญญาณ เล่มสุดท้าย วางตรงปลายเท้าสำหรับผู้แต่ง ดาวจุดเทียนทีละเล่ม เปลวไฟสั่นช้าๆ เหมือนมีกำลังลมหายใจ เธอพูดในใจเหมือนที่ยายเคยพูดทุกครั้งว่า ขอให้แสงเทียนนี้พาวิญญาณไปทางดี อย่าได้กลับมาแต่งเองอีกเลย พระลูกวัดเล่าว่า ตอนนั้นเขายังไม่รู้ว่าดาวจุดเทียนครบแล้ว แต่พอเดินผ่านศาลาไปด้านนอกก็เห็น แสงไฟสามดวง ลอยสลัวอยู่ในความมืดของศาลาเย็น แสงไม่เหมือนเทียนธรรมดา เพราะมันไม่ไหวตามลมเลย เหมือนมันจ้องกลับมา ในห้องนั้น ดาวเริ่มแต่งแป้งชั้นแรกให้ศพยาย แต่ทุกครั้งที่พู่กันแตะผิวศพ เปลวเทียนเล่มข้างหัวใจจะสั่นแรง เหมือนมีใครสะดุ้งข้างใน ดาวเริ่มใจสั่น มือเย็น แต่ก็พยายามไม่สนใจ เพราะเชื่อว่านั่นคือความรู้สึกคิดถึงยาย เธอยังคงทำต่อไป ใช้แป้งตบเบาๆตามข้างแก้ม แล้ว กลิ่นเทียนก็เปลี่ยนไป จากกลิ่นขี้ผึ้งกลายเป็นกลิ่นเหมือนผมไหม้ กลิ่นที่ลอยมาช้าๆ แต่อบอวลเหมือนมีอะไรเผาอยู่ใกล้ตัว เธอกวาดตาไปรอบห้องแต่ไม่เห็นควัน เห็นแค่เงาจากเปลวเทียนที่ขยับเบาๆไปมา และตอนนั้นเอง เธอก็ได้ยินเสียงบางอย่าง เสียงหัวเราะแผ่วๆของผู้หญิงแก่ เบา แต่ชัด เหมือนอยู่ข้างหลังหูเธอ
จุดถูกแล้วลูก ดาวสะดุ้งสุดตัว หันขวับไปทางเสียน แต่ด้านหลังไม่เพียงมุมมืดของห้องเย็น กับโต๊ะสแตนเลสว่างเปล่า ไม่มีใครเลย แต่อุณหภูมิในห้องเย็นกลับลดลงกระทันหัน จนเห็นลมหายใจตัวเองเป็นไอ เทียนทั้งสามเล่ม เริ่มสั่นพร้อมกัน เหมือนมีลมลอดจากประตู แต่ประตูปิดสนิทแน่น พระลูกวัดยืนยัน เขาเป็นคนล็อกจากด้านนอก ดาวเริ่มรู้สึกเหมือนมีใครมองอยู่จากเงาหลังโต๊ะ ในมุมนั้น เธอเห็นแค่ความมืดสนิท แต่บางจังหวะ เปลวเทียนสะท้อนให้เห็นตาคู่หนึ่ง ตาขุ่นๆเหมือนคนแก่ที่เคยรู้จัก มองมาจากความมืดและค่อยๆ จางหายไป เสียงหัวเราะแผ่วสุดท้ายดังขึ้นอีกครั้ง <laughs> อย่ากลัวสิลูก ยายยังไม่ไปไหน พระลูกวัดเล่าปิดท้ายว่า หลังจากคืนนั้น เขาเข้าไปในห้องตอนรุ่งเช้า พบว่าเทียนทั้งสามเล่มไหม้จนเหลือครึ่งเดียว แต่เทียนเล่มหนึ่ง เล่มที่ปลายเท้า ถูกย้ายมาอยู่ข้างมือของศพยายมิ่งเอง เหมือนคนในโลง ยื่นมาจับไว้ทั้งคืน
พระลูกวัดที่อยู่เวรคืนนั้นเล่าว่า เขายังจำเสียงพัดลมเก่าที่หมุนเอื่อยในศาลาได้ดี เสียง เอียด เอียด ดังสม่ำเสมอในห้องเย็นที่มีกลิ่นเทียนไขปนกลิ่นศพ แสงเทียนสามเล่มยังคงส่องริบหรี่ สะท้อนผิวเหล็กโต๊ะศพเป็นเงาไหวๆเหมือนคลื่นน้ำ ดาวนั่งอยู่ตรงปลายโต๊ะ ใช้แป้งยายทาทีละชั้น มือเธอสั่นเล็กน้อย เพราะความเย็นในห้องเหมือนจะไหลผ่านกระดูก ทุกครั้งที่พู่กันสัมผัสใบหน้าศพ จะได้ยินเสียง กรอบแกรบเบาๆ เหมือนเนื้อแข็งกำลังขยับ ใบหน้าของยายเย็นจัดจนสัมผัสได้ถึงความแข็ง แต่สิ่งที่ทำให้ดาวหยุดชะงัก คือรอยยิ้มบางๆ ที่ปรากฏอยู่ตรงมุมปากศพ รอยยิ้มที่ดูอบอุ่นเกินไปสำหรับคนตาย ดาวพยายามเกลี่ยแป้งตรงรอยยิ้มให้เรียบ แต่ยิ่งแตะปากศพก็เหมือนยิ้มกว้างขึ้นทีละน้อย เธอขมวดคิ้ว หรือเราแต่งเกินไป เธอจึงหันไปหยิบพู่กันเพื่อวาดคิ้วให้ตรงสมดุล แต่ตอนพู่กันแตะผิวตรงคิ้วขวา มือของดาวสั่นจนพู่กันร่วงลงกับพื้น เสียงดัง ประ ขนแป้งปลิวกระจายเต็มพื้นซีเมนต์ เธอก้มลงเก็บ แล้วก็เห็นมัน บนพื้นเย็นชื้นนั้น มีรอยเท้าเปื้อนคราบเทียน เป็นรอยเท้าเหี่ยวย่นของคนแก่ เรียงจากมุมห้องเดินวนรอบโต๊ะศพสามรอบ และหยุดอยู่ตรงจุดที่ดาวยืนอยู่ตอนนี้ รอยเท้าเหมือนเพิ่งเกิดใหม่ๆ เพราะขี้ผึ้งยังอุ่นและมีกลิ่นเทียนไหม้จางๆ ดาวยืนนิ่ง ใจเต้นแรงจนได้ยินเสียงในหูตัวเอง เธอมองแต่ที่ศพยายอีกครั้ง รอยยิ้มยังอยู่ แต่ดูกว้างกว่าเดิมเล็กน้อย เหมือนมีอะไรซ่อนอยู่ใต้ผิวปากนั้น เสียงบางอย่างดังขึ้นข้างหูเธอ เสียงเบาแผ่วเหมือนคนพูดในลำคอ อย่าทำแรงนะลูก แป้งมันแตกหมดแล้ว ดาวสะดุ้งสุดตัว หันไปทางเสียง แต่ไม่มีใครอยู่ มีเพียงเทียนเล่มกลางที่ไฟเริ่มสั่นแรงจนใกล้ดับ เธอกลืนน้ำลาย พยายามบอกตัวเองว่าต้องมีใครผ่านมาแน่ๆ เจ้าหน้าที่หรือใครสักคน แต่ในใจลึกๆ เธอรู้ดี ไม่มีใครเข้าออกห้องนี้ได้ เพราะพระเป็นคนล็อกจากข้างนอก เธอตัดสินใจแต่งต่อ เพราะอีกนิดเดียวก็เสร็จ แต่ในขณะที่เธอเกลี่ยแก้มฝั่งซ้าย ศพยายขยับเล็กน้อย ขยับจริงๆ เหมือนมีลมหายใจเข้าออกช้าๆที่ใต้ผิวแป้งนั้น ดาวชะงักแต่อดไม่ได้ที่จะจ้องมอง เธอเห็นแสงเทียนสะท้อนบนใบหน้ายาย และในวินาทีนั้นเธอแน่ใจว่า ตาย ยาย ขยับได้เอง รอยยิ้มขยับเล็กน้อย เหมือนกำลังจะพูดอะไรบางอย่าง สวยดีลูก เหมือนตอนยายยังอยู่เลย เสียงนั้นไม่ได้ดังมาจากไหนเลย แต่มันดังขึ้นจากในอกดาวเอง เหมือนเสียงยายพูดจากข้างในตัวเธอ พระลูกวัดที่เล่าเรื่องนี้ บอกว่าในคืนนั้น เขาเห็นแสงเทียนในห้องเย็นสั่นแรงผิดปกติ บางช่วงเหมือนมีเงาคนเดินวนรอบโต๊ะศพ และมีเสียงหัวเราะของคนแก่ดังลอดประตูเหล็กออกมาเบาๆ ฮ่าฮ่าแต่งบีแล้วลูก อย่าหยุดมือ รุ่งเช้า พระเปิดประตูห้องเย็น พบดาวนั่งนิ่งอยู่ข้างศพ ใบหน้าศพยายมิ่งยิ้มกว้างกว่าเมื่อคืน และข้างล่างโต๊ะมีรอยเท้าเทียนขาวใหม่อีกหลายรอย เดินวนซ้อนทับกันไปหมด
เสียงพรึบดังขึ้นทันทีโดยไม่มีลม ไม่มีเสียงเปิดประตู ไม่มีแม้แต่เงาของคน เทียนเล่มกลางดับลงสนิท เหลือเพียงสองเล่มที่ปลายเท้าไหวริบหรี่เงาในห้องขยายใหญ่ บิดเบี้ยวไปตามผนังจนเหมือนมีคนหลายสิบยืนรายล้อมอยู่ ดาวสะดุ้ง เธอพยายามขยับปากเรียกชื่อยาย แต่เสียงกลับไม่ออก เหมือนลำคอถูกกดแน่นจากข้างใน กลิ่นเทียนไหม้เริ่มจาง และแทนที่ด้วยกลิ่นแป้งเย็นของยายมิ่ง กลิ่นแบบเดียวกับตอนยายยังมีชีวิต กลิ่นที่มักลอยมาเมื่อยายแต่งศพในห้องนี้ ดาวนั่งนิ่ง มือสั่น แต่ก็ยังฝืนแต่งต่อ เธอใช้เทียนปลายนิ้วสัมผัสแก้มศพในความมืด เพราะมองไม่เห็นอะไรเลย นอกจากเงาเทียนสั่นไหว ทันใดนั้น มีลมหายใจอุ่นๆ เป่ารดข้างแก้มเธอ ลมหายใจนั้นอุ่นจริงๆ เหมือนของคนเป็น แต่ข้างในกลิ่นนั้นกลับมีความเย็นแปลกๆปนอยู่ กลิ่นเหมือนแป้งผสมกลิ่นศพ ดาวนิ่งอึง หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกมา แต่ความกลัวกลับไม่ทันเคลื่อนทวน เพราะในวินาทีนั้น มีมืออีกคู่มาจับมือเธอจากข้างหลัง มือที่เย็นจัด เย็นเหมือนน้ำแข็งแช่ในเลือด สัมผัสนั้นแน่น แต่ไม่บีบ เพียงประคองมือเธอไว้ แล้วเกลี่ยแป้งต่อช้าๆ เสียงเสียดเบาๆดังขึ้นทุกครั้งที่นิ้วเย็นๆของใครคนนั้น ลากผ่านผิวศพ เสียงกระซิบแผ่วลอดขึ้นจากข้างหู เบามือหน่อยสิลูก ยายยังไม่อยากไป เสียงนั้นเป็นเสียงยายมิ่งแม่งแน่ เสียงเดียวกับที่เคยเตือนดาวไม่ให้แต่งตอนเทียนดับ แต่ตอนนี้เสียงนั้นอยู่ข้างหูเธอจริงๆ ดาวหลุดร้องเบาๆ แต่เสียงนั้นกลับถูกกลืนหายไปในอากาศ เหมือนความมืดมันดูดเสียงทุกอย่างไว้หมด เหลือเพียงเสียงหัวใจของเธอที่เต้นแรงในอก และเสียง แปะ แปะ ของแป้งตกกระทบพื้น มือเย็นๆยังคงประคองมือเธอไม่ปล่อย แรงเกลี่ยแป้งนั้นนุ่มนวลเหมือนคนที่ชำนาญ เหมือนยายกำลังสอนอยู่ข้างหลังอีกครั้ง แต่เมื่อดาวเริ่มร้องไห้สะอื้นเบาๆด้วยความกลัว มือเย็นนั้นกลับลูบหลังมือเธอเบาๆเหมือนปลอบ อย่าร้องเลยลูก แค่คืนนี้เท่านั้น ยายจะไปพรุ่งนี้เช้า เธอรวบรวมแรงทั้งหมด พยายามดึงมือออก แต่ยิ่งดิ้น มือเย็นนั้นกลับรัดแน่นขึ้น จนเธอรู้สึกได้ถึงเล็บยาวที่ข่วนหลังมือเธอเป็นทาง เลือดซึมออกมา แต่ยังคงมีเสียงกระซิบแผ่วเหมือนคนยิ้มอยู่ข้างหู อยู่กับยายก่อน ยังแต่งไม่เสร็จเลยนี่ลูก ในเวลานั้นเอง เทียนเล่มที่สองดับ พรึบ ความมืดปกคลุมทั่วห้อง เหลือเพียงกลิ่นเทียนไหม้กลิ่นแป้ง และเสียงบางอย่างคล้ายผมของใครบางคน ลากผ่านไหล่ของดาวอย่างแผ่วเบา เธอเริ่มมองไม่เห็นแม้แต่ร่างศพ เพียงแต่ความรู้สึกว่า มีใบหน้าอีกใบอยู่ตรงหน้าเธอ ห่างไม่ถึงคืบ และกำลังยิ้มให้ในความมืดนั้น เช้าตรู่พระลูกวัดบอกว่า เห็นแสงเทียนสุดท้ายสว่างขึ้นเพียงเสี้ยววินาที ก่อนดับไปพร้อมเสียงเหมือนคนถอนหายใจยาวๆ เสร็จแล้ว สวยเหมือนเดิมเลยนะลูก
หลังจากเทียนเล่มสุดท้ายดับลง ความมืดปกคลุมอยู่พักใหญ่ ไม่มีเสียง ไม่มีแม้แต่ลมหายใจของดาว จนกระทั่ง ฟึบ เทียนสองเล่มที่ปลายเท้า ลุกโชติช่วงขึ้นพร้อมกันโดยไม่มีใครแตะต้อง แสงไฟแรงกว่าปกติ สว่างจนเห็นเงาสะท้อนบนผนังเหล็กทั้งสี่ด้าน เงาเหล่านั้นเคลื่อนไหว เหมือนคนหลายคนยืนรายล้อมโต๊ะศพ แต่เมื่อเพ่งดูดีๆ เงาทุกเงากลับหันหน้าเข้าหาดาวเพียงคนเดียว เปลวเทียนสั่นแรงเหมือนกำลังหอบหายใจ และในเปลวไฟนั้น ดาวเห็นภาพบางอย่างชัดเจน หญิงชราผมขาว ใส่ชุดขาวยืนอยู่ข้างหลังเธอ ผิวเหี่ยวย่นจนเห็นเส้นเลือดจางๆใต้ผิว ใบหน้าเหมือนยายมิ่งไม่มีผิด แต่ในดวงตาคู่นั้นไม่มีแววชีวิตหลงเหลืออยู่เลย มีเพียงช่องว่างดำมืดเหมือนหลุมลึกที่ดูดแสงทุกอย่างเข้าไป ดาวขยับปากจะเรียก ยาย แต่เสียงกลับสั่น ร่างตรงหน้าไม่ได้ตอบ มีเพียงเงายืนเฉยๆ จนเปลวเทียนข้างซ้ายกระตุกแรงขึ้น เหมือนมีลมดูดจากในห้อง เงาของยายมิ่งเริ่มเคลื่อนไหว คอค่อยๆเอียงไปข้างหนึ่ง เสียงเอ็นข้างในกรอบ แกรบดังก้อง แล้วเธอหันมาช้าๆ สบตากับดาวตรงๆ ปากที่เหี่ยวย่นค่อยๆขยับ ริมฝีปากนั้นแห้งแตกเหมือนหนังไหม้แต่คำที่ออกมากลับชัดเจน อย่าทำให้ยายสวยนัก เดี๋ยวจะไม่มีใครรับศพนี้คืน เสียงนั้นไม่ดังมาก แต่ดังพอจะให้หัวใจของดาวเย็นเฉียบ มันไม่ใช่เสียงที่ออกจากลำคอของคน แต่มันคือเสียงที่ลอยอยู่กลางอากาศ เหมือนความคิดของใครบางคนแผ่วเข้ามาในหัวโดยไม่ผ่านหู ดาวถอยหลังแต่ขาแข็งไม่ขยับ เธอมองเห็นยายมิ่งยกมือขึ้นช้าๆ ปลายนิ้วของยายแตะปลายเทียนเล่มกลาง ฟู่ เปลวไฟพุ่งขึ้นสูงราวกับมีเชื้อไฟในอากาศ ความร้อนพุ่งมาถึงใบหน้า แต่เธอไม่รู้สึกเลย เพราะขณะนั้นเงาของยายมิ่งเริ่มละลายไปกับควันเทียน กลายเป็นเงาดำเลือนๆที่ยังคงยิ้มอยู่ และแผ่วลมหายใจสุดท้ายออกมา ไปกับยายไหม ดาว พรึบ เทียนทั้งสามเล่มดับพร้อมกัน ควันขาวพวยพุ่งขึ้นพร้อมเสียง คล้ายถอนหายใจยาวๆ แล้วทุกอย่างเงียบสนิท พระลูกวัดที่ยืนอยู่นอกห้องเล่าว่า เขาเห็นควันขาวลอยลอดช่องประตูออกมา เหมือนมีใครกำลังเดินออกมาช้าๆ พอเปิดเข้าไป ดาวนั่งนิ่งอยู่ข้างโต๊ะศพ บนมือของเธอมีรอยนิ้วเหี่ยวย่นจับแน่นราวกับใครเพิ่งกุมไว้ ศพยายมิ่ง ยิ้มกว้างเหมือนเมื่อคืน แต่ครั้งนี้ดวงตาทั้งสองข้างลืมขึ้นเล็กน้อย สะท้อนแสงเทียนที่ยังอุ่นอยู่ในไส้ขี้ผึ้ง พระเล่าว่า ตอนยกศพยายมิ่งไปตั้งหน้าเมรุ มีใครบางคนกระซิบเบาๆข้างหูดาว อย่าลืมตลับแป้งของยาย ดาวมองลงไปในกล่องเครื่องสำอาง ตลับแป้งสีทองของยายมิ่งเปิดอ้าอยู่ ภายในไม่มีแป้งเหลือเลย มีเพียงรอยนิ้วมือเหี่ยวย่น5แถว ฝังอยู่ในฝุ่นขาว เหมือนมีใครใช้มันจนหมดเมื่อคืน เช้าตรู่วันนั้น เสียงระฆังวัดดังแผ่วๆ พร้อมกลิ่นควันเทียนที่ยังค้างในอากาศ เจ้าหน้าที่วัด3คนเดินไปเปิดห้องเย็น พอประตูเหล็กค่อยๆแง้มออก กลิ่นแป้งผสมกลิ่นขี้ผึ้งลอยออกมาหนักจนแทบหายใจไม่ออก ภายในห้อง มีเพียงแสงอ่อนจากเทียนที่เหลือครึ่งเล่มส่องสะท้อนพื้นเย็นชื้น และภาพที่ทำให้ทุกคนชะงักไปทั้งร่าง ดาวนั่งพิงโต๊ะศพ ดวงตาปิดสนิท มือของเธอถูกมือศพยายมิ่งจับไว้แน่น แน่นจนปลายนิ้วยายจิกลงไปในเนื้อหลาน รอยเหี่ยวย่นของมือคนตาย ฝังเป็นรอยลึกบนหลังมือดาว ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ในตอนแรก เพราะแสงเทียนที่เหลืออยู่นั้นสั่นแรงเอง เหมือนมีลมพัดเฉพาะตรงศพเท่านั้น เจ้าหน้าที่พยายามแกะมือออก แต่ยิ่งง้างก็ยิ่งแข็ง เนื้อศพเย็นจัดจนเหมือนหินแข็งๆที่มีแรงกำอยู่ คนหนึ่งถึงกับพึมพำเบาๆว่า ยายเขายังไม่ไปแน่ๆ จนสุดท้ายต้องเรียกพระในวัดมาช่วย พระชรารูปหนึ่งถือเทียนมาหนึ่งเล่ม วางไว้ตรงกลางระหว่างมือทั้งสอง แล้วเริ่มสวดบทปลดวิญญาณ เสียงสวดทุ้มต่ำสะท้อนในห้องเย็น นะโมตัสสะ วิญญาณใดผูกพัน ขอให้ละสังขารไปสู่สุคติ ตอนเสียงสวดถึงท่อนสุดท้าย เทียนที่พระถืออยู่ลุกวาบขึ้นแรงจนแสงสะท้อนทั่วห้อง และในวินาทีนั้น มือศพยายค่อยๆ คลายออก นิ้วแต่ละข้างเปิดช้าๆ เหมือนคนยอมปล่อยมือคนรัก เสียงกรอบแกรบของข้อต่อดังตามจังหวะนิ้วที่ขยับ จนมือดาวหลุดออกมาช้าๆ พร้อมเสียงแปะของแป้งที่ละลายติดออกมาด้วย เมื่อแสงไฟเปิดเต็มห้อง ทุกคนเห็นฝ่ามือของดาวขาวโพลนไปด้วยแป้งแต่งหน้า แป้งนั้นไม่ได้เป็นผุ่น แต่มันละลายเป็นเนื้อเหมือนของเหลวข้นๆ ที่ไหลออกมาจากมือศพยาย กลิ่นแป้งเย็นนั้นแรงจนแสบจมูก แต่ในความขาวขุ่นนั้น มีรอยนิ้วเหี่ยวย่นฝังเป็นทางอยู่บนผิวมือดาว รอยนั้นเหมือนรอยคนจับด้วยความหวง ไม่ใช่ความโกรธ พระมองแล้วถอนหายใจเบาๆ ว่า เขารักกันมาก ยายคงอยากให้หลานเป็นคนแต่งให้จริงๆ ถึงไม่ยอมไป หลังสวดเสร็จ พระจุดเทียนเล่มสุดท้ายไว้กลางอกศพ แล้วปิดตาศพยายมิ่งอย่างเบามือ ในขณะนั้น ทุกคนได้ยินเสียงเหมือนคนแก่พึมพำเบาๆ ใกล้หูดาว ขอบใจนะลูก ยายสวยแล้ว เมื่อทุกอย่างเงียบลง ดาวลืมตาขึ้นช้าๆ น้ำตาไหลอาบแก้มโดยไม่รู้ตัว เธอมองมือของตัวเองที่เต็มไปด้วยแป้ง แล้วพูดเสียงเบาแทบไม่ออก ยาย หนูทำเสร็จแล้วนะ เธอยกมือขึ้นแนบแก้มศพ รอยนิ้วเหี่ยวย่นที่ฝังอยู่ในแป้งบนมือดาว ตรงกับรอยนิ้วของยายมิ่งพอดี ราวกับเป็นภาพสะท้อน คืนนั้นหลังเผาศพ มีคนเห็นแสงเทียนลอยอยู่ตรงหน้าห้องแต่งศพเก่า แสงนั้นไม่เคยดับเลย มันสั่นช้าๆ เหมือนมือของใครบางคนยังแต่งหน้าศพอยู่ทุกคืน เบาและอบอุ่นอย่างที่ยายมิ่งเคยทำเสมอ
หลังเสร็จงานศพผ่านไป3 วัน ดาวยื่นใบลาออกจากวัด เธอไม่กลับไปที่ห้องเย็นอีกเลย เธอบอกพระว่าอยากพักใจ แต่ในความจริง เธอไม่อยากเห็นแสงเทียนอีกแม้แต่เล่มเดียว เธอย้ายกลับบ้านยายมิ่ง บ้านไม้เก่าหลังเล็กที่มีกลิ่นแป้งติดผนังอยู่ตลอด กล่องเครื่องสำอางของยายยังวางอยู่ที่โต๊ะหัวเตียง ตลับแป้งสีทองที่เปิดค้างไว้ มีฝุ่นแป้งขาวเกาะบางๆ เหมือนเพิ่งถูกใช้เมื่อวาน คืนนั้นดาวฝัน ในฝัน เธออยู่ในห้องแต่งศพเดิม แต่ไม่มีโต๊ะ ไม่มีศพ มีเพียงเงาเทียนสามเล่มที่ดับไปแล้ว ทว่าในความมืดข้างหน้ามีแสงอีกดวงลอยอยู่ แสงนั้นเป็นของเทียนเล่มที่สี่ เล่มที่ไม่เคยมีอยู่ในพิธีของยายมิ่ง หญิงชราในชุดขาวยืนอยู่ปลายเทียนนั้น ผมขาวยาวถึงเอว ดวงตาเต็มไปด้วยแสงสะท้อนจากไฟเล่มเดียว เธอคือยายมิ่งแน่นอน แต่ครั้งนี้ใบหน้าของยายไม่ได้ยิ้ม มีเพียงความนิ่งและความว่างเปล่าที่เยือกเย็นกว่าครั้งไหน จุดให้ยายหน่อยสิลูก แสงของยายยังไม่ดับ เสียงนั้นแผ่วเบา แต่ก้องในหัวชัดเจนจนดาวสะดุ้งตื่น เหงื่อเย็นไหลทั่วตัว ทั้งที่อากาศในห้องนิ่งสนิท รุ่งเช้า กลิ่นเทียนไขคละคลุ้งอยู่ในห้อง ทั้งที่เธอไม่เคยจุดไฟเลย ดาวหันไปมองโต๊ะเครื่องสำอางข้างเตียง สิ่งแรกที่เห็นคือรอยนิ้วเหี่ยวย่นเปื้อนแป้งกดอยู่บนโต๊ะไม้ รอยนั้นมี5 นิ้ว เรียงชัด เหมือนมีใครเอามือแตะแป้ง แล้ววางไว้เบาๆข้างๆรอยนั้น มีตะเกียงเทียนที่ไหม้ไปแค่ครึ่งเล่ม ขี้ผึ้งละลายไหลลงข้างแก้ว เหมือนเพิ่งดับไปไม่นาน ดาวยืนนิ่ง มองรอยนิ้วนั้นอยู่นาน ก่อนจะเอื้อมมือไปแตะ แป้งที่ติดอยู่ยังเย็น เย็นเหมือนตอนอยู่ในห้องเย็นวันนั้น ยาย เธอพึมพำเสียงเบา ยายจะให้หนูจุดจริง ๆ เหรอ
คืนนั้น ดาวฝันอีก ยายยังยืนอยู่ที่เดิม มือถือเทียนเล่มที่สี่ ครั้งนี้แสงสว่างขึ้นกว่าเดิม และเปลวไฟสั่นแรงจนเห็นเงาหน้าของดาวสะท้อนอยู่ในตายาย ยายยิ้มเล็กน้อย อย่ากลัวลูก แค่จุดให้ยายสักครั้ง ยายจะได้ไม่อยู่ระหว่างทาง
ดาวรู้สึกเหมือนหัวใจถูกบีบ เพราะในแสงนั้น ยายมิ่งดูเศร้า เหมือนคนที่ยังไม่ได้ไปไหนเลย เธอยื่นมือไปแตะแสงเทียน แต่ก่อนที่ปลายนิ้วจะถึง เปลวไฟเล็กๆนั้น ลุกครึบขึ้นสูงจนสว่างเต็มห้อง เคยเห็นภาพยายมิ่งยิ้มทั้งน้ำตา แล้วร่างก็สลายไปกับควัน รุ่งเช้า เพื่อนบ้านเล่าว่า เห็นแสงเทียนลอดออกจากหน้าต่างบ้านยายมิ่งตั้งคืน แต่พอไปดูตอนเช้า เทียนทุกเล่มในบ้านยังอยู่ครบ นอกจากเทียนเล่มที่สี่ที่วางอยู่บนโต๊ะเครื่องสำอางของดาว ปลายไส้เทียนไหม้ไปจนสุด เหมือนเพิ่งถูกจุดเมื่อคืน บนพื้นโต๊ะ มีเพียงรอยนิ้วเหี่ยวย่นเปื้อนแป้งใหม่ วางทับบนรอยเก่า เหมือนยายกลับมาขอบคุณหลานอีกครั้ง ก่อนจะหายไปพร้อมแสงของยายจริงๆ แสงของยายดับแล้ว แต่แป้งของยายยังอยู่ในมือหนูเสมอ ประโยคสุดท้ายที่ดาวเขียนไว้ในไดอารี่ ก่อนหายตัวไปจากบ้านหลังนั้นในอีก1 เดือนต่อมา